สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิมซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Cop Car ล่าไม่เลี้ยงเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของเด็กน้อยทั้งสองคนทั้งคู่โชคร้ายดันทำพลาดไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำขึ้นจนชีวิตของทั้งคู่ต้องตกอยู่ในอันตรายโดยในระหว่างที่เด็กน้อยทั้งคู่กำลังเล่นสนุกอยู่ทั้งคู่ก็ไม่ได้รู้เลยว่าภัยอันตรายมันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆเด็กน้อยทั้งสองคนจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้หรือไม่และภัยร้ายที่กำลังย่างกรายเข้ามาใกล้พวกเขามันคืออะไรกันแน่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มสองคนกำลังเดินด้วยกันอยู่ท่ามกลางพื้นที่โล่งกว้างโดยที่เด็กหนุ่มที่ใส่เสื้อสีฟ้าเขาคนนี้มีชื่อว่าแฮร์ริสันส่วนเด็กหนุ่มอีกคนที่เดินอยู่ข้างๆเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าทราวิสทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกันเนื่องจากทั้งสองคนอาศัยอยู่ไม่ห่างไกลกันมากนักรวมถึงยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันด้วยทว่าเด็กหนุ่มทั้งสองก็ไม่ค่อยจะมีชีวิตดีสักเท่าไหร่และไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรในตอนนี้ทั้งสองคนกำลังหนีออกจากบ้านอยู่เด็กหนุ่มทั้งสองได้ออกเดินทางไปตามพื้นที่โล่งกว้างในระหว่างทางทั้งคู่ก็พูดคุยกันและแบ่งขนมกันกินตามประสาเด็กน้อยจนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงเป้าหมายหน้าที่แห่งนี้เป็นเขตชายป่าก่อนจะเข้าไปในตัวเมืองเด็กน้อยทั้งสองตั้งใจเดินเท้ามาที่นี่เพื่อหาทางจะเข้าไปใช้ชีวิตภายในเมืองให้ได้แต่แล้วเมื่อเด็กน้อยทั้งสองคนเดินมาถึงทั้งคู่ก็ได้เหลือบไปเห็นรถตำรวจที่จอดอยู่ไม่ไกลด้วยความกลัวทั้งสองคนก็เลยหมอบลงและสังเกตดูว่ามีใครอยู่บนรถหรือเปล่าทางด้านเด็กน้อยทราวิสเขาได้ใช้ก้อนหินปาไปอีกทางเพื่อรอให้ตำรวจไปจากที่นี่ทว่าโชคไม่ดีที่ก้อนหินนั้นมันกระเด็นไปถูกรถในตอนแรกตัวของแฮร์ริสันนั้นกลัวมากเขาเลยพยายามจะวิ่งหนีไปก่อนแต่ทราวิสก็ได้ห้ามเพื่อนซี้ไว้และบอกไปว่าที่ก้อนหินนั้นมันมีลายนิ้วมือของเขายังไงก็ต้องไปเอาก้อนหินนั้นมาให้ได้ก่อนไม่อย่างนั้นทั้งคู่ต้องซวยแน่ๆซึ่งด้วยความไร้เดียงสาของทั้งคู่ทั้งสองคนก็เลยวิ่งลงมายังรถตำรวจและพยายามหาก้อนหินที่เพิ่งปาไปเมื่อกี้ระหว่างนั้นทั้งคู่สังเกตเห็นได้ว่าภายในรถมันไม่มีใครอยู่เลยแถมเมื่อมองไปรอบๆก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่เช่นกันเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเด็กหนุ่มทั้งสองคนก็เลยให้ความสนใจกับรถตำรวจและพยายามจะหาทางขึ้นไปบนรถให้ได้จนในที่สุดแฮร์ริสันก็ได้ไปเปิดประตูคนขับปรากฏว่าประตูคนขับไม่ได้ล็อกทำให้ทั้งสองคนได้ขึ้นไปเล่นสนุกบนรถตำรวจคันนี้ทั้งสองคนเล่นขับรถและสวมบทบาทเป็นตำรวจอย่างสนุกสนานและก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าคงอยากให้ทั้งคู่สนุกมากกว่านี้เนื่องจากในตอนที่ทราวิสยกแขนขึ้นด้วยความดีใจกุญแจรถมันก็ได้ตกมาจากด้านบนซึ่งมีหรือที่เมื่อเด็กน้อยทั้งสองคนได้กุญแจรถจะไม่ลองสตาร์ทรถและขับออกไปทราวิสได้ใช้กุญแจรถที่เขาเพิ่งได้มาก่อนหน้านี้สตาร์ทรถคันดังกล่าวหลังจากนั้นก็ได้ขับรถออกไปอย่างสนุกสนานพร้อมกับแฮร์ริสันที่นั่งอยู่ข้างๆทั้งสองคนเนี่ยเพลิดเพลินและสนุกกับสิ่งที่กำลังทำอยู่มากโดยที่ทั้งคู่ไม่ได้รู้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ต่อมาหนังได้ตัดภาพย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงนายอำเภอเคลเซอร์เขานั้นเป็นนายอำเภอของเมืองนี้ตัวของเคลเซอร์ได้ขับรถมาจากในเมืองและได้มาจอดอยู่ที่ชายป่า มันเป็นอะไรที่แปลกมากเนื่องจากนายอำเภออย่างเคลเซอร์ไม่ควรขับรถมายังจุดที่ไม่มีใครอยู่แบบนี้เลยปกติแล้วนายอำเภอก็ต้องมีหน้าที่คอยตรวจตาอยู่ภายในเมืองแต่ที่นี่มันคงไม่มีอะไรให้เคลเซอร์ตรวจแล้วทำไมเขาถึงขับรถมาที่นี่กันล่ะไม่นานเคลเซอร์ก็ได้ทำให้เราหายสงสัยเพราะว่าเขาได้ทำการกางผ้าใบออกและนำร่างของใครบางคนออกมาจากหลังรถนายอำเภอหนุ่มพยายามลากร่างของชายคนดังกล่าวเข้าไปในป่าซึ่งกว่าที่เขาจะลากชายคนนี้เข้าไปได้สำเร็จมันก็เป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากๆเมื่อเคลเซอร์สามารถนำร่างของชายคนนี้มายังจุดที่เขาต้องการได้แล้วนายอำเภอก็ได้ทำการโยนร่างของชายดังกล่าวลงไปในหลุมที่อยู่กลางป่าหลังจากนั้นเขาก็ได้เทผงอะไรบางอย่างลงตามไปโดยเจ้าสิ่งนี้มันก็คงเป็นสิ่งที่ช่วยดับกลิ่นร่างของผู้ชายเมื่อสักครู่ที่เพิ่งถูกจับโยนลงไปและจากสิ่งที่เราได้เห็นตอนนี้ทุกคนคงรู้ได้เลยว่านายอำเภอเคลเซอร์ต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆนายอำเภอหนุ่มนำร่างของใครบางคนมาทิ้งเพื่อต้องการทำลายหลักฐานหมายความว่าเขาคงน่าจะทำอะไรไม่ดีมาก่อนหน้าแถมในตอนที่เคลเซอร์เปิดท้ายรถก่อนหน้านี้ภายในนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่ร่างของชายคนเดียวยังมีคนที่ถูกจับมัดไว้เช่นกันโดยหลังจากที่เคลเซอร์จัดการคนแรกเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปที่รถเพื่อจัดการกับชายคนแต่เมื่อมาถึงปรากฏว่าที่แห่งนี้มันกลับไม่มีรถของเขาจอดอยู่เคลเซอร์ตกใจมากเนื่องจากท้ายรถมันมีสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้ใครพบในตอนแรกเคลเซอร์ก็ลุกลี้ลุกลนอย่างสุดขีดแต่ทว่าเมื่อเขาตั้งสติได้นายอำเภอเคลเซอร์ก็ได้โทรไปหามิรันดาเจ้าหน้าที่วิทยุของทางตำรวจและแกล้งบอกไปว่าวิทยุของเขามีปัญหาไม่สามารถติดต่อได้เขาเลยโทรมาถามแต่จริงๆแล้วเคลเซอร์แค่อยากรู้ว่ามีใครใช้วิทยุของเขาแจ้งกลับไปที่ศูนย์หรือเปล่าทางด้านมิรันดาก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ได้มีใครใช้วิทยุของนายอำเภอเลยซึ่งคำตอบนี้มันก็ทำให้เคลเซอร์โล่งใจมากเพราะว่าน่าจะยังไม่มีใครไปเปิดท้ายรถของเขาดูเคลเซอร์ได้ขอบคุณมิรันดาหลังจากนั้นเขาก็ได้เก็บของและวิ่งออกมาจากที่นี่ทันทีซึ่งในตอนนี้ตัดภาพไปยังเด็กน้อยทั้งสองคนทั้งคู่ก็ยังคงขับรถเล่นอย่างสนุกสนานแถมในตอนนี้ก็ยังได้ขับรถขึ้นมายังถนนหลักด้านทราวิสที่เป็นคนห่ามกว่าแฮร์ริสันก็ได้ขอขับรถเพื่อลองดูว่ารถคันนี้จะขับได้เร็วแค่ไหนกันแน่ทั้งสองคนก็ได้ขับรถมุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็วและอันตรายมากในระหว่างนั้นเด็กน้อยทั้งสองก็ได้ขับรถสวนทางกับหญิงสาวคนหนึ่งทำให้หญิงสาวคนที่ได้เห็นก็แปลกใจมากว่าทำไมถึงมีเด็กน้อยสองคนมาขับรถตำรวจอย่างรวดเร็วแบบนี้แต่ในอีกความคิดหนึ่งเธอก็คิดว่าตัวเองตาฝาดไปหญิงสาวคนนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากตัดภาพกลับไปยังนายอำเภอเคลเซอร์ในตอนนี้เคลเซอร์ได้วิ่งมาจากเขตป่าจนไปถึงเขตที่มีบ้านคนอยู่แล้วสิ่งที่เคลเซอร์ต้องการทำเป็นอย่างแรกคือต้องรีบหารถกลับไปที่บ้านของเขาเนื่องจากถ้าเกิดเขาชักช้าคนที่ขโมยรถไปอาจจะเจออะไรที่เขาไม่ต้องการก็ได้และเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เคลเซอร์ก็เลยพยายามขโมยรถคันเก่าที่จอดอยู่โดยเขาก็ได้ใช้เชือกรองเท้าผูกเป็นเงื่อนและสอดเข้าไปเพื่อปลดล็อกประตูจากด้านในใช้เวลาอยู่นานกว่าที่เคลเซอร์จะสามารถเปิดรถคันนี้ได้ ซึ่งหลังจากที่เคลเซอร์สามารถขึ้นมาบนรถได้แล้ว เขาก็ได้รีบขับรถออกมาจากที่นั่นอย่างรีบร้อนทันที แต่โชคไม่ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากเมื่อเคลเซอร์ขับรถออกมาได้สักพัก จู่ๆก็ได้มีสายตรวจคนหนึ่งขอให้เขาจอดรถ พร้อมกับเรียกดูบัตรประจำตัวและใบขับขี่ทางด้านเคลเซอร์เขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้เลย เนื่องจากถ้าเกิดสายตรวจคนนั้นรู้ว่าเขาเป็นใครมันจะต้องเกิดการสงสัยขึ้นแน่ๆ นายอำเภอหนุ่มก็ได้โทรไปหามิเรนดาอีกรอบ นายอำเภอหนุ่มได้บอกกับมิเรนดาว่าเขาได้ปะทะกับคนร้ายที่ได้ปล้นร้านค้า หลังจากนั้นก็ได้รีบบอกให้มิเรนดาส่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงไปยังจุดเกิดเหตุทันที ตัวของเคลเซอร์ภาวนาว่าแผนการนี้จะได้ผล เพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นแบบนั้นเขาคงต้องปิดปากสายตรวจคนนี้ทิ้ง เคลเซอร์พยายามถ่วงเวลาทำท่าทีว่าเขาเปิดเก๊ะของรถไม่ออก จนในที่สุดสายตรวจคนดังกล่าวก็ได้รับวิทยุจากมิเรนดาเพื่อขอกำลังเสริมทำให้เคลเซอร์รอดจากการตรวจค้นครั้งนี้มาได้อย่างหวุดหวิด ต่อมานายอำเภอเคลเซอร์ได้กลับมาที่บ้าน และได้ใช้วิทยุภายในรถกระบะของเขาอีกคันป่วนสัญญาณวิทยุของตำรวจ โดยเหตุผลที่เคลเซอร์ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าเขาต้องการให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดไปใช้วิทยุช่องสัญญาณอื่น เพื่อที่เขาจะได้ใช้ช่องสัญญาณเดิมติดต่อกับเด็กน้อยทั้งสองโดยไม่มีใครรู้ ซึ่งทางด้านมิรันดาหลังจากที่เธอได้รับแจ้งจากเคลเซอร์ เธอก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดให้ย้ายช่องสัญญาณไปทำให้เคลเซอร์สามารถมีโอกาสติดต่อกับเด็กน้อยทั้งสองได้นายอำเภอได้วิทยุไปหารถสายตรวจของเขา เพื่อบอกให้เด็กน้อยทั้งสองคนแจ้งที่อยู่ของตัวเอง เคลเซอร์พยายามพูดข่มขู่ทั้งคู่ด้วยทุกวิถีทาง ทว่าเสียงที่เขาพูดออกไปเด็กน้อยทั้งสองคนก็ไม่ได้ฟังมันเลย เนื่องจากในตอนนี้ทราวิสและแฮร์ริสันกำลังเล่นสนุกกับอุปกรณ์ของนายอำเภออยู่ แต่แล้วเมื่อทั้งสองคนเล่นไปได้สักพัก ทราวิสก็ได้กลับมาที่รถเพื่อเอากระสุนปืน ทำให้เมื่อเด็กหนุ่มเดินมาถึงก็ได้ยินเสียงวิทยุของเคลเซอร์ที่กำลังพูดอยู่ ในตอนนี้เด็กน้อยทั้งสองคนตกใจกับสิ่งที่ได้ยินมาก ทั้งคู่กลัวว่าพวกเขาจะถูกจับและไม่ได้กลับบ้าน โดยเฉพาะแฮร์ริสันที่เป็นคนขี้กลัว ในตอนแรกเด็กหนุ่มตั้งใจจะทิ้งรถและหนีไปเพียงลำพัง แต่ทราวิสก็ได้ห้ามไว้ก่อน เพราะว่าทราวิสตั้งใจจะขับรถคันนี้หนีไปต่างหาก เพื่อนซี้ทั้งสองเริ่มมีความเห็นไม่ลงรอยกัน ทำให้ทั้งคู่นั้นถกเถียงกันอยู่สักพัก ทว่าในระหว่างนั้นเด็กน้อยทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากท้ายรถ ด้วยความสงสัยทั้งคู่ก็เลยไปเปิดดู เลยทำให้ได้เจอเข้ากับชายคนที่ถูกมัดไว้ สภาพของชายคนนี้ถูกทำร้ายมาอย่างยับเยิน แถมในตอนนี้เขาก็หวาดกลัวมากๆ เนื่องจากเขาไม่รู้เลยว่าน้องชายของเขาที่ถูกจับตัวมาด้วยกันตอนนี้อยู่ที่ไหน ชายคนดังกล่าวพยายามร้องขอชีวิตกับนายอำเภอ แต่แล้วเมื่อเขาลองสังเกตดูดีๆ ปรากฏว่าคนที่อยู่หน้าเขาไม่ใช่นายอำเภอแต่เป็นเด็กน้อยสองคนต่างหาก ทำให้เมื่อชายคนดังกล่าวเห็นแบบนี้ เขาเลยพยายามหว่านล้อมเด็กน้อยทั้งคู่ ช่วยเขาออกจากเชือกที่ถูกมัดไว้ชายปริศนาแกล้งทำท่าทีเป็นคนดี พร้อมกับยังบอกว่าจะรักษาความลับที่เขาได้เจอกับเด็กน้อยทั้งสองคน จนทำให้ในที่สุดแฮร์ริสันและทราวิสก็ได้ช่วยเหลือกัน แก้มัดให้กับชายคนดังกล่าว ตัดกลับไปที่นายอำเภอเครเซอร์บ้าง ตอนนี้เครเซอร์นั้นร้อนรนใจมากๆ เพราะว่ายังไม่มีการติดต่อกลับมาเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเขาอาจจะถูกจับก็ได้ ตัวของเครเซอร์ก็เลยทำลายหลักฐานสิ่งที่ไม่ดีที่เขากำลังทำอยู่ หลังจากนั้นก็ได้นำเงินทองและสิ่งของจำเป็นออกมาจากบ้าน เพื่อที่จะเตรียมหลบหนีไปจากเมืองนี้ แต่ก่อนที่เครเซอร์จะขับรถไป เขาก็ได้ยินเสียงที่เขารอคอยออกมาจากวิทยุสักที เด็กหนุ่มแฮร์ริสันได้วิทยุติดต่อกลับมา พร้อมกับบอกที่อยู่ที่ตัวเองอยู่กับเพื่อนซี้ให้กับนายอำเภอรู้ ตัวของเครเซอร์เขานั้นดีใจมาก เครเซอร์ได้กำชับไม่ให้ทั้งสองคนไปยุ่งกับท้ายรถ และเขาจะรีบตรงไปยังที่นั่นทันที ทว่าในระหว่างที่เครเซอร์กำลังดีใจอยู่เขาไม่ได้รู้เลย ว่าเด็กหนุ่มปลายสายที่คุยด้วยกำลังถูกบังคับข่มขู่จากศัตรูของเขา ในตอนนี้ทางฝั่งทราวิสและแฮร์ริสันทั้งสองคนได้ถูกชายปริศนาจับตัวไว้ที่หลังรถ โดยที่ชายคนนี้ได้นำปืนลงไปจากรถจนหมด หลังจากนั้นเขาก็ได้พยายามหาที่ซ่อนตัว ซึ่งเด็กหนุ่มทั้งสองที่เฝ้าดูอยู่ก็ไม่รู้เลยว่าชายคนนี้ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ชายปริศนาพยายามหาที่ซ่อนตัวไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าแถวนี้มันจะไม่ค่อยถูกใจเขาเลยทำให้ชายปริศนาขับรถตรงไปอีกสักพัก จนในที่สุดเขาก็ได้จอดรถขนานกับกังหันลมที่อยู่ไม่ไกล หลังจากนั้นชายปริศนาก็ได้เอาขวดที่หล่นอยู่ข้างทางมาตั้งไว้ตรงรถ และเขาก็ได้เดินถอยห่างไปยังจุดตรงกังหันลม ไม่กี่อึดใจเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นสองนัด ดูเหมือนว่าชายคนนี้กำลังซ้อมยิงกับขวดที่เขาเพิ่งเอามาวาง โดยที่ชายคนนี้ก็คงตั้งใจจะใช้เด็กหนุ่มทั้งสองเป็นเหยื่อล่อ และเมื่อเครเซอร์มาถึงเขาที่แอบอยู่ก็จะลอบสังหารเครเซอร์จากจุดที่อยู่ไม่ไกล ชายหนุ่มได้เดินกลับมากำชับเด็กน้อยทั้งสองคน ว่าห้ามบอกเรื่องที่เขาแอบอยู่ให้กับนายอำเภอที่กำลังมาเด็ดขาด ชายปริศนาได้แกล้งถามเรื่องครอบครัวกับเด็กน้อยทั้งสอง หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้เรื่องครอบครัวของทั้งคู่ เป็นสิ่งรับประกันคำขู่ของเขา ถ้าเกิดเด็กน้อยทั้งสองคนบังอาจปริปากออกไป เขาจะตามไปจัดการกับครอบครัวของเด็กหนุ่มทั้งสองคนทันที ซึ่งด้วยคำพูดนี้ทำให้เด็กน้อยทั้งสองคนหวาดกลัวมาก และถึงแม้ว่าแฮร์ริสันจะซ่อนปืนพกไว้ที่ตัว แต่ทราวิสก็ไม่สามารถลั่นไกใส่ชายปริศนาได้ เพราะว่าพวกเขาก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยไร้เดียงสาแค่นั้น ในตอนนี้ชายคนดังกล่าวก็ได้ไปซ่อนตัวอยู่ด้านหลังกังหันลม หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจตัวของเครเซอร์ก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ เครเซอร์ได้จอดรถอยู่ห่างๆพร้อมกับถือปืนเดินเข้ามา ตอนนี้เครเซอร์ใจชื้นขึ้นมาแล้ว เพราะว่าในที่สุดเขาก็ตามรถของตัวเองเจอจนได้ นายอำเภอได้บอกกับเด็กน้อยทั้งสองคนไปว่าเขาจะไปส่งทั้งคู่ที่บ้านเอง ทว่าถึงแม้ว่านายอำเภอจะพูดไปแบบนั้น ท่าทีของเด็กทั้งสองคนกลับไม่ได้ดูดีใจ แถมยังออกไปทางหวาดกลัวอะไรบางอย่างมากกว่า เครเซอร์ก็เลยเริ่มเอะใจขึ้นมา เขาเลยพยายามซ่อนตัวอยู่หลังรถ และได้ถามกับเด็กหนุ่มทั้งสองคนไปว่าได้เปิดท้ายรถหรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าเครเซอร์จะถามถึงขนาดไหนเด็กน้อยทั้งสองคนก็ไม่ยอมพูดอะไรออกมา ทั้งคู่กลัวคำขู่ของชายปริศนามากๆ ถึงขนาดไม่ยอมปริปากอะไรเลย ทางฝั่งเครเซอร์ที่พอจะเดาจากอาการของเด็กน้อยทั้งสองคนได้เขาก็หัวร้อนมาก ทว่าเขาก็ต้องระวังตัวเช่นกัน เพราะว่าไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นมันซ่อนตัวอยู่ตรงไหน ทางด้านชายปริศนาเขาก็ไม่สามารถลงมือจัดการกับเครเซอร์ได้ เนื่องจากตำแหน่งที่เครเซอร์อยู่มันเป็นมุมอับจนเขามองไม่เห็น ทั้งสองฝ่ายต่างระแวดระวังซึ่งกันและกัน ทว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หญิงสาวที่ได้ขับรถสวนกับเด็กหนุ่มทั้งสองคนก่อนหน้านี้ก็ได้ขับรถผ่านมาพอดี ซึ่งทันทีที่เธอเห็นรถสายตรวจของเครเซอร์ เธอก็ได้รีบเดินตรงเข้ามา เนื่องจากในตอนที่เธอได้เจอกับเด็กน้อยทั้งสองคน เธอได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับสายตรวจคนอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลย แถมยังบอกว่าเธอบ้าไปแล้วด้วย ทำให้เธอนั้นไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ ในตอนที่เธอได้กลับมาเจอกับเด็กน้อยทั้งสองคนอีกครั้ง มันเลยทำให้เธอระเบิดอารมณ์ออกมา เธอตั้งใจเดินมาที่รถเพื่อจัดการกับเด็กหนุ่มทั้งคู่ ทว่าเมื่อเธอเดินมาถึง เธอก็ได้เจอเข้ากับนายอำเภอที่นั่งอยู่ที่ข้างรถ เครเซอร์ได้หลอกหญิงสาวคนนี้ไปว่าเขาได้ต่อสู้กับพ่อเลี้ยงของทั้งสองคน ในตอนนี้คนร้ายคนนั้นได้หลบหนีไปแล้ว แต่ก่อนที่มันจะไปมันก็ได้โยนกุญแจรถของเครเซอร์ทิ้ง นายอำเภอก็เลยขอร้องให้หญิงสาวคนนี้เดินไปตามหากุญแจรถให้เขา เพราะว่าในตอนนี้เขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเลยไม่สามารถเดินไปเองได้ ทางด้านหญิงสาวในตอนแรกเธอก็แปลกใจและตกใจอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความที่เธอก็เห็นว่าเครเซอร์เป็นเจ้าหน้าที่ เธอก็เลยเชื่อคำที่เครเซอร์บอก หญิงสาวได้เดินไปทางกังหันลมเพื่อตามหากุญแจรถตามคำบอกของเครเซอร์ ทว่าในระหว่างที่เธอกำลังหาอยู่ เธอก็ได้เหลือบไปเห็นชายปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังกังหันลม เธอก็เลยได้พยายามตะโกนบอกเครเซอร์ จนทำให้ในที่สุดเธอก็ได้ถูกชายปริศนายิงสังหารในทันที ทางฝั่งเครเซอร์เมื่อเขาได้รู้ตำแหน่งของชายปริศนาแล้ว นายอำเภอก็ได้เปิดฉากยิงทันที ส่วนทางด้านชายปริศนาก็ได้ยิงสวนกลับมาเช่นกัน เลยทำให้ทั้งสองคนได้ดวลปืนกันอยู่สักพัก จนในที่สุดบทสรุปมันก็ได้เดินทางมาถึง ทั้งสองฝ่ายที่ได้แลกกระสุนกันก็ได้ต่างถูกยิงกันทั้งคู่ ในตอนนี้ชายทั้งสองคนได้ล้มลงไปนอนกับพื้นทำให้เด็กน้อยทั้งสองคนที่อยู่ภายในรถตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ทั้งคู่ก็เลยพยายามจะพังประตูเพื่อออกมาจากรถให้ได้ แต่ด้วยความที่รถคันนี้เป็นรถตำรวจทำให้ไม่สามารถปลดล็อกออกจากด้านใน ไม่ว่าแฮร์ริสันและทราวิสจะทำขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถพังประตูได้ ทราวิสได้พยายามใช้ปืนที่แฮร์ริสันเก็บไว้ ยิงไปที่กระจกรถ แต่ปืนกระบอกนี้มันก็ติดเซฟอยู่ เด็กน้อยทั้งสองคนเลยคิดว่ามันใช้ไม่ได้ ทั้งสองคนได้ลองทุกวิถีทางไม่ว่าจะเอาปืนทุบ หรือเอาปืนปาไปที่กระจกก็ไม่สามารถเปิดประตูรถคันนี้ได้เลย แต่ทว่าในตอนที่ทั้งคู่กำลังหมดหวัง จู่ๆแฮร์ริสันก็ได้เกิดทำปืนลั่นขึ้นมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนที่ทั้งคู่พยายามใช้ปืนพังกระจก ตัวเซฟของปืนมันคงได้ปลดล็อกเลยทำให้ปืนสามารถยิงได้ ซึ่งเมื่อปืนยิงได้แล้ว ทั้งคู่ก็เลยจะใช้ปืนยิงทำลายกระจกเพื่อออกไป เด็กหนุ่มทราวิสได้ยิงปืนออกมาสองนัด จนในที่สุดเขาก็สามารถพังกระจกรถได้ แฮร์ริสันได้รีบเอื้อมมือมาเปิดประตูรถและรีบวิ่งลงไปจากรถทันที ทว่าก่อนที่แฮร์ริสันจะวิ่งหนีไป เด็กหนุ่มก็ได้ยินเสียงของเพื่อนรักเรียกกลับไปที่รถทางด้านตัวของทราวิสในตอนที่เขายิงปืนนัดแรกและมันก็ได้พลาดกระสุนนัดนี้ได้กระเด็นสะท้อนกลับมาที่ท้องของเขาเลยทำให้ที่ท้องของทราวิสตอนนี้เต็มไปด้วยเลือดอาการของเด็กหนุ่มเริ่มค่อยๆทรุดลงเรื่อยๆแฮร์ริสันที่เห็นว่าเพื่อนรักกำลังแย่ก็เลยตัดสินใจกลับขึ้นมาบนรถและได้ขับรถไปจากที่นี่แฮร์ริสันได้ขับรถมุ่งตรงไปเรื่อยๆจนเวลามันก็ได้ร่วงเลยมาถึงตอนพลบค่ำด้วยความที่ทางมันมืดมากแฮร์ริสันเลยมองไม่ค่อยเห็นทางแถมเด็กหนุ่มก็เปิดไฟของรถไม่เป็นซึ่งสิ่งที่พอจะทำให้แฮร์ริสันมองเห็นทางได้มันก็มีเพียงแค่ไฟของรถตำรวจที่เด็กน้อยทั้งสองคนได้เคยเปิดเล่นก่อนหน้านี้เท่านั้นรวมถึงความเลวร้ายมันก็ไม่ได้จบลงแค่นี้เนื่องจากจู่ๆได้มีเสียงดังมาจากวิทยุเป็นเสียงของเครเซอร์เครเซอร์ยังคงรอดตายจากการที่ถูกยิงในตอนนี้เขาได้ขับรถตามเด็กน้อยทั้งสองคนมาพร้อมกับได้วิทยุมาบอกทั้งคู่ให้รีบจอดรถซะแต่แฮร์ริสันที่ได้เพิ่งเห็นความชั่วร้ายของเครเซอร์ก็ไม่ยอมจอดรถแต่อย่างใดแถมยังเร่งความเร็วให้มากขึ้นเครเซอร์ที่โกรธและหัวร้อนมากเขาเลยเร่งรถตามมาและพยายามขับรถชนรถของพวกเด็กหนุ่มเพื่อที่หวังว่าจะทำให้แฮร์ริสันนั้นเสียหลักและทำให้รถจอดแต่ทางฝั่งของเด็กหนุ่มแฮร์ริสันก็ไม่ยอมแฮร์ริสันยังคงเร่งความเร็วและขับรถท่ามกลางความมืดไปเรื่อยๆจนเมื่อเด็กหนุ่มได้ขับรถตรงมาได้อีกสักพักแฮร์ริสันก็ได้หักรถหลบวัวที่อยู่ตรงหน้าทว่าเครเซอร์ที่ตามมาก็ไม่ทันได้ระวังจนทำให้เขาได้ชนเข้ากับวัวเข้าอย่างจังและในที่สุดเครเซอร์ก็ไม่สามารถตามเด็กน้อยทั้งสองคนมาต่อได้ในตอนนี้แฮร์ริสันและทราวิสสามารถหนีเอาตัวรอดได้แล้วแต่ทว่าอาการของทราวิสก็แย่เอามากๆส่วนทางด้านแฮร์ริสันที่ได้เห็นสภาพของเพื่อนเขาก็ทำอะไรไม่ได้สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือการเร่งความเร็วของรถให้มากขึ้นพร้อมกับขับรถมุ่งหน้าไปยังถนนที่มืดมิดไปอย่างไม่มีจุดหมายในตอนนี้สภาพของเด็กน้อยทั้งสองคนดูสิ้นหวังเอามากๆแต่แล้วในท้ายที่สุดความหวังก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งด้านหน้าของแฮร์ริสันไม่ไกลมากนักได้มีไฟของเมืองที่ปรากฏอยู่รวมถึงวิทยุของมิเรนดาก็ได้ติดต่อมายังรถของนายอำเภอทำให้แฮร์ริสันได้วิทยุติดต่อกับมิเรนดาเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้เด็กหนุ่มทั้งสองคนจะเจออะไรที่มันหนักหนามากๆแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะยังไม่ได้ทิ้งทั้งสองคนและในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งเราก็หวังว่าทั้งคู่น่าจะปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Cop Car ล่าไม่เลี้ยงโดยที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะครับเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอบนะครับแล้วพบกันใหม่กับการสปอยหนังในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ